สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะแม่ขวัญพามาดูยายแสงดาวนะคะ นี่ ถูตัวนะคะ ต้นไม้ประจำของเขาเลยนะคะ โอ้โห คันมากนะคะ เมื่อคืนฝนตกนะคะ เฉอะแฉะไปหมดเลยนะคะ อ่า สายตูด คุณยายสายตูด คุณยายสายตูด <laughs> ช้างนะคะ เวลาเขาคันเขาก็จะเอาดินนะคะ ใส่ตัวนะคะ แล้วก็จะถูกับต้นไม้แบบนี้นะคะ ให้คุณยายได้ผ่อนคลายนะคะ ยายแสงดาวคันมากนะคะ ตัวก็ติดดินเต็มเลยนะคะ เล่นดินนะคะเมื่อคืน มือก็หาของกินแล้ว เดี๋ยวเราตามยายแสงดาวไปเลยนะคะ คุณยายแสงดาวเขาก็จะเดินจนชินแล้วนะคะ เขาก็จะรู้ทางนะคะ ว่าเขาต้องไปทางไหนนะคะ ไปทำอะไรนะคะ เอาแวะอีกแล้ว คุณยายแสงดาวคันสุด สามต้นแล้ว ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปยายแสงดาวนะคะยายแสงดาวก็จะไปแล้วนะคะ วันนี้ดูตัวคุณยายนะคะ พามาดูนะคะ วิธีแก้คันนะคะ ไปแล้วเดินตามพี่ควันเราไปแล้วนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามช่องแสงดาว Story ให้ด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า